ครูคะ หนูขอ กระโดด
ได้เลย เดี๋ยวจัดให้
ดึงดึงเด้งเด้งดึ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 งเด้งเด้งดึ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 งเด้งเด้งดึงดึงครูครัชผมขอกระโดด
ผมบอลฟูครับ จากตัวประกอบตัวเล็กๆนะฮะจนวันนี้เป็นนักแสดงที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับ
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงครูครัชผมขอกระโดด
เป็นสาวน้อยเด็กอ้วนจากเมืองชลบุรี ฝ้ายได้มีโอกาสไปฝึกงานที่สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ด้วยการเปิดหน้าข่าว อยากจะอวดมากเลยกับผลงานชิ้นนี้
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงครูครัชผมขอกระโดด
เป็นสาวหน่อยมาจากภูเก็ตค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ พอเข้ามาปุ๊บ ได้เป็นดาวคณะปั๊บเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้เป็นตัวแทนของคณะไปประกวดให้กับมหาวิทยาลัย ได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งดาวมหาวิทยาลัยได้แล้วค่ะ และโอกาสอย่างหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของพลอยนะคะ ก็คือได้เป็นศิลปินของค่าย เอ็กซ์ แอล Step Entertainment ค่ะ
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงครูครัชผมขอกระโดด
ครับหลังจากเรียนจบสาขาวารสารศาสตร์นะครับ ผมก็ได้เป็นนักเขียนสารคดีเต็มตัว และตอนนี้นะครับ ผมเป็นนักข่าวอยู่ที่หนังสือพิมพ์ Post Today ทำข่าวเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ชีวิตผู้คน แล้ววันหนึ่งผมเชื่อว่าผมจะได้สัมภาษณ์พวกคุณครับ
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงครูครัชผมขอกระโดด
ลูกน้ำค่ะ จริงๆ ก่อนเข้ามาเรียนสาขาสื่อสารการตลาดก็เป็นนางแบบอยู่แล้วค่ะ ปัจจุบันก็ยังเป็นนางแบบอยู่นะคะ แต่ก็ยังได้มีธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการทำบริษัทผ้าม่านค่ะ ที่จำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะ
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงครูครัชผมขอกระโดด
มะตูมครับ สื่อสารการตลาดปีสี่ครับ และตอนนี้นะครับได้รับหน้าที่สำคัญคือการดูแลดาวเดือนของคณะ ภาระที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือได้รับเป็นคณะกรรมการนิเทศศาสตร์ ในฝ่ายจริยธรรม และได้ทำกิจกรรมอื่น ๆ ในภาคอีกมากมาย จนทำให้เป็นที่รู้จักในสังคมออนไลน์ในนามมะตูม
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงครูครัชผมขอกระโดด
เมื่อมาเรียนที่นี่ผมได้รับโอกาสให้เป็นบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์บัณฑิตโพสต์ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ฝึกหัดของสาขานี้ และเราก็ได้ส่งหนังสือพิมพ์นั้นประกวดจนได้รับรางวัลพิราบน้อยจากสมาคมนักข่าวด้วย สุดยอดไปเลย
Jump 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 อ่าฮะอ่าฮะ
มาฟินตอนปีสี่เนี่ยแหละค่ะ ที่ไปฝึกงานบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วเขาก็ส่งไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นซะงั้น เรื่องหนังอะเหรอ เมื่อก่อนอะพี่เป็นแค่คนดู แต่เดี๋ยวนี้พี่เป็นคนทำแล้ว เจ๋งปะ
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงครูครัชผมขอกระโดด
ผมเป็นเด็กน้อยจากจันทบุรี ที่อยากมีชื่อเสียงในวงการบันเทิง ก็เลยเข้ามาเรียนสาขาวิทยุโทรทัศน์ กว่าจะมีชื่อเสียงในวงการบันเทิง ก็ปาเข้าไปปีสี่แล้วครับ ฉันรักเธอเหลือเกิน ทุกอย่างไม่เกินความสามารถและการเรียนรู้ ที่นี่มีให้ทุกอย่างครับ
Jump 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 อ่าฮะอ่าฮะ
ซัมมี่ค่ะ เห็นสวยๆแบบนี้มาจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เข้ามาเรียนสาขาการประชาสัมพันธ์ เพราะอยากจะรู้ถึงศาสตร์การสร้างภาพลักษณ์ค่ะ และไม่ผิดหวังเลยค่ะซัมมี่ได้ใช้ศาสตร์องค์ความรู้นี้ พิชิตรางวัล Miss Tiffany Universe และ Miss International Queen ในเวทีระดับนานาชาติค่ะ
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงคู่ครัชผมขอกระโดด
มาเรียนภาพยนตร์ครับ อยากจะทำหนัง แต่เรื่องร้องเพลงก็ยังไม่ทิ้งครับ แต่ความฝันที่อยากจะทำหนังก็เป็นจริงครับ ตอนนี้ผมเป็น Production Manager อยู่ที่บริษัท The Bandits ครับ ทำภาพยนตร์โฆษณาให้กับแบรนด์ดัง ๆ หลายตัวเลยครับ
Jump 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 อ่าฮะอ่าฮะ
พอผมได้มาเรียนสาขาภาพยนตร์ที่นี่ ผมก็ได้ทำอย่างอื่นมากมายครับ อย่างเช่นทำหนังภาพยนตร์เรื่องแรกครับ ในงาน First Disc
ดึงคู่ครัชผมขอกระโดด
ตอนนี้ผมขึ้นปี สาม ผมได้รับเลือกเป็นประธานคณะกรรมการนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ครับ แล้วเจอกันนะครับ
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงคู่ครัชผมขอกระโด
ผม import มาเลยครับ import มาจากภูเก็ตเลย แล้วรอแบบผมจะเรียนที่ไหนได้นะครับ นอกจากสาขาประชาสัมพันธ์ ปัจจุบันผมเป็นพนักงานของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ในตำแหน่งของ Marketing and Corporate และนอกจากนั้นนะครับ ผมยังเป็นพรีเซนเตอร์หลักของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนอีกด้วย
Jump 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 อ่าฮะอ่าฮะ
ชื่อสุดครับ มาจากประจวบคีรีขันธ์ ผมชอบถ่ายรูป จนได้รับรางวัลระดับชาติ ผมภูมิใจมากเลยครับ ตอนนี้ผมตามฝันเจอแล้วครับ ผมจะเป็นผู้กำกับภาพชื่อดังให้ได้ครับ
เทคเจ็ดครับป้าย
มาทำหนังกับพี่กันดีกว่า Action
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงคู่ครัชผมขอกระโดด
เฟรมค่ะ สาวน้อยจากจังหวัดลำปางค่ะ ตั้งใจจะมาเรียนรู้การทำงาน เบื้องหน้าและเบื้องหลังกล้อง ที่สาขาวิทยุและโทรทัศน์ค่ะ แต่ได้มาเรียนรู้ว่างานเบื้องหลังกล้อง สามารถทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังชั่วข้ามคืนค่ะ เลยได้มีโอกาสมาทำงานเบื้องหน้ากล้องอย่างมีความสุข แฮปปี้มากค่ะ
Jump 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 อ่าฮะอ่าฮะ
ผมเป็นประธานนักเรียนมาจากโรงเรียนชนกัญญานุกูลครับ มีความมุ่งมั่นที่จะมาศึกษาที่สาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ที่นี่ครับ และสิ่งที่เกินคาดสำหรับผม คือการได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การประกวดมิวสิกวิดีโอเพลง สวัสดีประเทศไทย จากบริษัท Warner Music ประเทศไทยจำกัดครับ และยังได้รับคัดเลือกจากรัฐบาลญี่ปุ่น และกรมประชาสัมพันธ์ ให้เป็นตัวแทนเยาวชนในการไปศึกษาดูงานด้านสื่อสารมวลชนที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา สอง อาทิตย์ครับ และนอกจากนี้ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานยุวชนประชาธิปไตย ภาคกลางและภาคตะวันออกของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้วยครับ ไปแล้วต้องรีบไปเรียน เดี๋ยวสายพ่อเร็ว
Jump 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 อ่าฮะอ่าฮะ
ก่อนมาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์ จัดรายการวิทยุมาก่อนนะครับ
ไม่เคยตั้งใจสักนิด ว่าจะแอบคิดกับเธอเป็นคนพิเศษ
ปัจจุบันนี้นักศึกษาพบกับผมได้ในตอนกลางวันที่ชั้นเรียนนะครับที่คณะ ตอนกลางคืนครับเที่ยงคืน สามารถติดตามฟังรายการที่ผมจัดได้ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานคร กับดีเจไอป๊อปครับ อยู่ด้วยกันทุกคืนเที่ยงคืนถึงตีสอง
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงคู่ครัชผมขอกระโดด
เข้าสู่วงการวิชาชีพนักสื่อสารมวลชน ด้วยการเป็นผู้สื่อข่าวการเมือง และผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจ สัมภาษณ์บุคคลสำคัญมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี รวมทั้งนักธุรกิจระดับประเทศ แล้วชีวิตก็มาถึงจุดเปลี่ยน โดยการมาเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาวารสารศาสตร์ แต่ความฝันก็ยังไม่หยุดแค่นั้น ยังคงเขียนหนังสือเหล่านี้อยู่นะคะ พวกเราเคยอ่านนิยายที่อาจารย์เขียนในนามปากกาวลีวิไลไหมคะ สะดุดรักนักข่าว พิมพ์ครั้งที่เจ็ดแล้วนะ รู้ยัง
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงคู่ครัชผมขอกระโดด
รับทุนมหาวิทยาลัยไปเรียนต่อที่อเมริกาค่ะ ปัจจุบันกลับมาสอนภาควิชาโฆษณาค่ะ แต่งานที่ชอบมากที่สุดนะคะ คือยังไม่ได้ทิ้งกลิ่นอายของความเป็นนักเรียนนอก ยังสอนวิชาภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษาในคณะค่ะ Welcome you all to our Communication Arts faculty. I'm happy to have you as part of Communication Art family.
Jump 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 อ่าฮะอ่าฮะ
ก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์นะคะ ก็เคยร่วมเขียนบทภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่ารัก The Melody รักทำนองนี้ My Best Bodyguard สามสิบ บวกโสด on sale ค่ะ เป็นอาจารย์ที่สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลแล้ว นอกจากสอนหนังสือแล้วนะคะ ก็ยังรับงานเขียนบท แล้วก็ยังได้ทำงานเบื้องหลังอยู่เรื่อย ๆ ค่ะ
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงคู่ครัชผมขอกระโดด
ก็ตั้งแต่จบมาปุ๊บก็กระโดดเข้าสู่วงการนิเทศศาสตร์เลยนะครับ เป็นนายแบบมาก่อนครับ ตอนนั้นสมัยนั้นเขาเรียกหนุ่มแพรวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยังไม่เกิดกันแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็เริ่มทำงานเป็นนักแสดงนะครับ ทั้งละครทั้งภาพยนตร์โอ้ตอนนี้ก็มาเป็น หัวหน้าภาควิชาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล หลายคนบอกว่าอาชีพครูคือเรือจ้างสำหรับผมผมคิดว่าผมคือ springboard นะครับที่จะพานักศึกษาก้าวสู่อนาคตที่สดใส
Jump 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 อ่าฮะอ่าฮะ
อาจารย์ก้องครับ แต่ก่อนเป็นที่ปรึกษาของธุรกิจต่างๆ และเป็นนักการตลาดของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ต่อมาได้ริเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง จึงได้นำองค์ความรู้นี้มาถ่ายทอดให้นักศึกษา ได้ริเริ่มธุรกิจของตัวเองเช่นกัน ปัจจุบันนอกจากผมเป็นหัวหน้าภาควิชาการสื่อสารการตลาดแล้ว ผมยังเป็นบรรณาธิการของนิตยสาร New Silk Road และเป็นผู้ช่วยเลขาธิการของสมาคมนักข่าวไทยจีนอีกด้วยครับ
Jump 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 อ่าฮะอ่าฮะ
ผมรักการทำภาพยนตร์ ผมจึงไม่เคยหยุดที่จะศึกษาและค้นคว้าศาสตร์ด้านนี้อย่างจริงจัง ผมจึงเลือกเรียนทั้งระดับปริญญาตรีโทและเอกในด้านภาพยนตร์ บทบาทของผมในวันนี้ก็คือการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับนักศึกษา เพื่อสร้างนักทำหนังรุ่นใหม่ ซึ่งไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้เช่นกัน
ดึงดึงเด้งเด้งดึงดึงคูครัชผมขอกระโดด
จากอาจารย์หนุ่มตัวเล็กๆ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก้าวเข้ามาสู่การเป็นอาจารย์ DPU อย่างเต็มตัว ที่นี่ให้โอกาสผมอย่างหลากหลาย ได้ทำงานสร้างนักนิเทศศาสตร์ที่ผมรัก และได้ทำงานก้าวกระโดดในวงการวิชาชีพ
ดึงดึงเด้งเด้งดึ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 งเด้งเด้งดึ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 งเด้งเด้งดึงดึงคูครัชผมขอกระโดด
และในงานวิชาการเราก็ก้าวหน้าโดดเด่นไม่แพ้ใคร เพราะเราคือคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำของประเทศ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
Jump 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 อ่าฮะอ่าฮะ จำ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  ซิโก้ก็ยังกระโดด